ทุกคนคือหลังจากที่ผมนวดเสร็จแล้วทุกคนดูเฮ้ยโหน่ากลัวมากทุกคนหนึ่งสองปุ๊บว้าวมาแล้วครับผมเครื่องนวดมือ คือต้องบอกตรงๆว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ปวดมือมากๆนะครับผมใช้มือทั้งวันและทั้งคืนนะครับล้อเล่นล้อเล่นผมใช้ตัดผมนะครับเวลาตัดผมนะผมจะเจ็บมือนะครับหรือบางทีผมเล่นเกมนะบางทีเก่งอย่างเงี้ยนะครับว้าวมาแล้วนะครับผมตัวนี้สามารถเสียบสายชาร์จ Type C ได้ผมต้องลองเปิดดูนะอันนี้เป็นสวิตช์นะครับ power อันนี้มีโหมดนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับตัวนี้เป็นไร้สายนะครับไม่ต้องเสียบปลั๊กเสียบอะไรนะสามารถพกพาไปไหนได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับเอามือวางข้างในวางอย่างนี้เลยนะไม่ใช่อย่างนี้นะเว้ยวางข้างในนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองเปิดโหมดโหมดนี้ดูนะครับกดคำว่าโหมดนะครับผมจะลองเปิดดูนะมันก็เริ่มทำงานแล้วนะเห็นไหมมันเริ่มหนีบแล้วทุกคนมันเริ่มหนีบแล้วนะครับอ้า เออหนีบทุกคนมันหนีบพูดตรงๆว่าเหมือนเครื่องวัดความดันเลยมันเริ่มคลายแล้วครับผมมันเริ่มหนีบแล้วครับเออมันจะเป็นมันจะเป็นลักษณะแบบหนีบอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบบีบอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นโหมดที่ผมปรับนะอ๋อมันจะเป็นแบบค้างไว้อย่างนี้นะแล้วก็คลายออกนะแล้วก็บีบเข้าใหม่คือมันโดนมากนะครับเฮ้ยโดนว่ะตรงนี้ผมปวดมากนะครับผมตัดผมอ่ะมันจะปวดแบบฝ่ามือรู้สึกเก่งๆครับมันจะเป็นอย่างเงี้ยจับปัตเตอร์เลียนมันจะทำอย่างเงี้ยเฮ้ยคือมันโดนเว้ยทุกคนคือมันโดนมากนะครับเฮ้ยจริงเหรอมันจะไม่ได้เป็นแบบลักษณะหมุนอะไรนะมันจะเป็นแบบบีบคลายบีบนะครับเน้นแบบกดจุดคือมันดีอะทุกคนคือลองดูนะมันอยู่ในความรู้สึกผมอะทุกคนมันไม่เห็นภาพใช่ไหมคือมันจะอยู่อย่างเงี้ยมันจะหนีบอย่างเงี้ยทุกคนผมนึกว่าผมเป็นไอรอนแมน ทุกคนคือหลังจากที่ผมนวดเสร็จแล้วทุกคนดูเฮ้ยโหน่ากลัวมากสุดจริงนะผมโอเคถ้าอยากได้ก็กดลิงก์ตะกร้าได้นะครับ